ครับเราก็จะมา อัดเอาถ้วยลูกปืนออกก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นถ้วยลูกปืนเก่าที่ติดอยู่ในดุมนะครับผม ก็เคาะอัดออกนะครับ พอ อัดออกเสร็จแล้วเราก็จะเอาถ้วยลูกปืนใหม่เข้ามาใส่นะครับ ครับผม ค่อยๆเคาะออกไปนะครับ
ไฟเบอร์ของญี่ปุ่นไหม ไอของจีนไหมก็ถือเถอะวะ พันกว่าบาท อู้ถือเถอะวะ ลิ้นหน้าลิ้นหลังลิ้นหน้าลิ้นหลัง ทั้งหมด
นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนใหม่เรานะครับผม ก็จะเอาถ้วยใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ ถ้วยลูกปืนใหม่ ใส่เข้าไป แล้วก็จะใช้ถ้วยลูกปืนเก่าประกบนะครับ เพื่อ อัดให้ถ้วยใหม่เข้าไปอยู่ ที่เดิมนะครับ ให้มันสนิทนี่ครับ ดูตามคลิปเลย ครับ ค่อยๆเคาะ ไปก็ค่อยๆเข้าไปนะครับ เคาะรอบๆนะครับ ครับ ค่อยๆเข้าตามระนาบของมันแล้วเราก็ประกบอีกทีนึง ประกบปุ๊บ แล้วก็เอาประแจ มาลองครับ เพราะว่าเราเคาะใส่กลางประแจมันจะลงซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ ขอบตรงขอบน้ำหนักมันจะออกขอบซ้ายขวานะครับผม ถ้าเราไม่ลองมันจะเด้ง เคาะซ้ายขวาขึ้น เคาะขวาซ้ายขึ้นอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะลงพร้อมกันสองข้างนะครับผม ครับ นี่ครับผม ลงสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้าที่เดิม ต่อไปก็ จาระบีครับ จาระบีทาทาทาอัดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ จาระบีมาลูดเข้าตรงตลับลูกปืนเราด้วยนะครับ นะครับ อัดให้มันเข้าไปในซอกลูกปืนด้วยนะครับ ค่อยๆอัดอัดอัดเข้าไปในซอกมันนะครับ เมื่อเรา ทำเสร็จหมดแล้ว เราก็เอาลูกปืนใส่เข้าไปในถ้วยลูกปืนที่เราอัดเข้าไปเมื่อกี้ ครับผม ใส่เข้าไปปุ๊บ อ่า แล้วก็ขอบๆ แล้วก็จาระบีทาเข้าไปให้มันเต็มนะครับผม ครับ อ่า เต็มแล้วเสร็จปุ๊บ ต่อไปก็จะเป็นซีลนะครับ กันจาระบีออกนะครับผม ครับ ในการใส่ซีลเราก็จะใส่ลักษณะ เหมือนกับถ้วยลูกปืนนะครับผม ก็ อ่า มันจะพอดี พอดีขอบเสร็จปุ๊บ อ่า กดลงนิดนึงมันลงไม่แน่น เราก็ใช้ประแจมาครับ มาวางไว้เหมือนเดิมครับผม
ในช่วงหนึ่งอันมาหลาย
ใช้ประแจวางแล้วก็ค่อยๆเคาะไล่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 ไปให้มัน
ช่วงงานพวก
สนิทนะครับ ให้มันเข้าจนแน่นสนิทครับผม ครับผม ใช้ประแจไล่นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ครับ อ่า พอไล่เสร็จมันก็จะค่อยๆเข้าซ้ายขวาจะลงพร้อมกัน มันก็จะแน่นจะเข้าพอดี เข้าง่าย อ่า เห็นไหมครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปประกอบใส่ตัวรถนะครับ ปุ๊บ นี่เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ลูกปืน ตลับนอกนะครับผม ทาจระบีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ทาจระบีให้เต็ม แล้วก็ใส่ตัว น็อตล็อกดุมนะครับผม ออกมานะครับ ขันให้แน่นนะครับ ครับ ขัน ขันให้แน่นเช็ค ความหนืดนะครับผม พอแน่นเสร็จแล้วเราก็ล็อกด้วยหกเหลี่ยมอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วจะมีฝา ใส่จระบีให้เต็มครับ แล้วจะมีฝาประกบอีกทีหนึ่งกันจระบีไหลออกนะครับ นะครับ ใส่แล้วเคาะเข้าไปครับผม เคาะให้แน่นนะครับ โอเค เช็คเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็หน้าแปลน หน้าแปลนตรงนี้เราก็ล้างสักหน่อย ขัดกระดาษทรายแล้วก็ล้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ นำ ขัดกระดาษทรายครับผม แล้วก็นำจานที่เราไปเจียจานเรียบร้อยแล้วครับมาใส่นะครับผม ประกอบ ให้มันเข้าที่เพื่อทำการใช้งานนะครับผม นะครับ ก็ประกอบเข้าไปตามล็อกเดิมมันนะครับ